ล่าสุดทางสำนักข่าว BBC ได้รายงานว่า รัสเซียผลิตวัคซีนโควิด -19 ได้แล้ว และเตรียมฉีดให้ประชาชนทั่วไปในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งวัคซีนนี้ผลิตโดยสถาบันกามาเลยา สถานที่วิจัยรัฐบาลในมอสโก และขั้นตอนถัดไปอยู่ในขั้นตอนจัดทำเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนยาและทยอยฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นอันดับแรก จากนั้นจึงทยอยฉีดให้ภาคประชาชน หลังจากนี้ทั่วโลกจึงต้องจับตาดูกันว่า วัคซีนที่รัสเซียได้ผลิตออกมานั้น จะใช้งานได้กี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากฉีดวัคซีนมีอยู่ได้นานแค่ไหน และจะส่งผลกระทบและผลข้างเคียงอย่างไรต่อผู้ใช้งาน รวมไปถึงจะมีประเทศใดบ้างที่ให้การยอมรับและรับรองวัคซีนที่ผลิตจากรัสเซีย และถ้าประเทศไหนรองรับวัคซีนนี้ นั่นก็แปลว่า ใครที่ฉีดวัคซีนของรัสเซียแล้ว ก็จะสามารถเดินทางเข้าประเทศนั้นๆได้ โดยไม่ต้องขอใบรับรองแพทย์ หรือการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนเดินทาง แต่ที่สำคัญไม่ต้องกักตัว 14 วันเมื่อเข้าประเทศนั้นๆ